โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน สิทธิประโยชน์ของข้าราชการ โดยกองอำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
สวัสดีค่ะ ชาววชิราวุธทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหนุ่มแพรวนะคะ มาพูดคุยกับพันเอกหญิงสุภาพรกำเนิดรักนะคะ หัวหน้ากองการพยาบาลโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือหัวหน้าภูนั่นเองนะคะ ซึ่งหัวหน้าภูมีงานอีกด้านหนึ่งก็คืองานด้านการดูแลกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
ค่ะ
น้องแพรวขอสอบถามหน่อยค่ะว่ากำลังพลนะคะ หมายความว่ายังไงเหรอคะหัวหน้าภู
ค่ะขอบคุณน้องแพรวมากนะคะกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะคะในปัจจุบันเราจะประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ๆก็คือ1ข้าราชการทหารและส่วนที่2ก็คือลูกจ้างชั่วคราวนะคะสำหรับในส่วนของข้าราชการทหารนี้เราก็จะแบ่งย่อยมาอีกนะคะประกอบด้วยนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวนหรือที่เรามักจะเรียกคำว่านายสิบนะคะแล้วก็มีลูกจ้างประจำซึ่งลูกจ้างประจำนี้กำลังจะหมดไปเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าพอเมื่อลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการแล้วนะคะก็จะปิดกำลังพลของกองทัพบกก็จะปิดบรรจุของลูกจ้างประจำนะคะก็จะเพิ่มในส่วนของพนักงานราชการเกิดขึ้นมานะคะในส่วนของพนักงานราชการนี้ก็จะมีการว่าจ้างเป็นวาระนะคะวาระละ4ปีค่ะ
อืม หัวหน้าภูคะแพลวมีข้อสงสัยค่ะว่าแบบอยากทราบว่าสิทธิ์ของข้าราชการนะคะ
อืม
มีอะไรบ้างเพราะว่าแพลวอะมองว่าแบบใครๆก็อยากเป็นข้าราชการเนาะเท่าที่แพลวทราบนะคะก็จะมีเรื่องของเงินเดือนความมั่นคง
ค่ะ
เรื่องของไม่ตกงานรวมทั้งเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาลทั้งของตนเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะน้องแพรวเคยได้ยินคำว่าข้าราชการกินน้อยแต่อยู่ได้นานไหมคะถูกค่ะข้าราชการเรานะคะมันจะมีอยู่ด้วยกันสองสิทธิ์นะคะที่เราได้รับอยู่ก็คือสิทธิในระหว่างรับราชการซึ่งประกอบด้วยเงินเดือนนะคะเงินเดือนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามผลการปฏิบัติงานอาจจะเพิ่มในปีละหนึ่งขั้นหรือขั้นครึ่งนะคะอันนี้อันที่สองก็คือเงินประจำตำแหน่งนะคะส่วนที่สามก็เงินเพิ่มพิเศษและก็ส่วนที่สี่ก็คือการเลื่อนยศ การได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะแล้วก็เรื่องการลาเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักรวมถึงสิทธิ์ต่างๆตั้งแต่สิทธิ์เรื่องการเบิกค่ารักษาพยาบาลของบุตรแล้วก็ของสามีภรรยาหรือบิดามารดานะคะรวมถึงเบิกเรื่องของการเล่าเรียนของบุตรด้วยค่ะอันนี้คือสิทธิ์ที่อยู่ระหว่างรับราชการนะคะส่วนสิทธิ์ที่เมื่อเราเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะคนที่เป็นข้าราชการทหารก็จะมีสิทธิ์ติดตัวไปด้วยนะคะอันที่หนึ่งก็ได้แก่เบี้ยหวัด ซึ่งจะได้เฉพาะสำหรับคนที่เป็นทหารชายนะคะอันที่สองก็คือบำเหน็จบำนาญข้าราชการบำเหน็จตกทอดนะคะแล้วก็บำเหน็จดำรงชีพ แล้วก็เงินช่วยเหลือพิเศษต่างๆค่ะ
อืม สิทธิมีมากมายเลยนะคะของข้าราชการโอ้ย
ค่ะ
หนูว่ามากกว่าที่หนูเคยทราบมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแพลก็เลยอยากให้หัวหน้าภูนะคะ แนะนำพี่ๆข้าราชการนะคะ ทราบถึงสิทธิ์ที่มักจะเกิดปัญหา หรือสิทธิ์ที่ พี่ๆข้าราชการบางนายยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง
ช่วงนี้นะคะเท่าที่หัวหน้าเริ่มสังเกตดูนะคะก็จะมีกำลังพลของเราอะค่ะเข้ามาสอบถามที่บก.โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะคะ สิทธิ์ที่มักจะเจอปัญหาบ่อยๆ ในช่วงหลังๆนี้ก็เกิดเรื่องของการเบิกการรักษาพยาบาลของบุตรสังเกตว่าช่วงนี้อาจจะมีพ่อแม่มือใหม่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะซึ่งแต่ละท่านก็อาจจะไม่ทราบถึงว่าเอ๊ะเมื่อบุตรเกิดขึ้นมาแล้วเราจะใช้สิทธิการรักษาพยาบาลยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรื่องที่สองที่ยังมีได้รับการมาขอรับการ ชี้แนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขอรับเงินพสรนะคะหรือว่าเงินช่วยรบพิเศษนะคะ ทีนี้จะมาขอแนะนำรายละเอียดย่อยสำหรับ2สิทธินี้นะคะสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการเบิกค่ารักษาพยาบาลของบุตรนะคะหรือว่าบุคคลในครอบครัวของเรานะคะข้าราชการทหารที่มีคำจำกัดความของคำว่าบุคคลในครอบครัวจะประกอบด้วย1บุตรของข้าราชการที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะหรือบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ยังเป็นบุคคลไร้ซึ่งความสามารถนะคะบุตรของข้าราชการที่เราสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน3คนด้วยกันนะคะก็คือบุตรคนที่1ถึงบุตรคนที่3แต่หากว่ากำลังพลท่านนั้นมีท้องในท้องที่3นะคะเป็นท้องแฝด3คนก็มีสิทธิ์เบิกได้ถึง5คนนะคะเพราะเราจะนับคนที่3กี่คนก็ตามถือว่าเบิกได้หมดนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือคู่สมรสของกำลังพลที่ชอบธรรมด้วยกฎหมายนะคะสุดท้ายก็คือสามีบิดามารดาของกำลังพลที่ถูกต้องด้วยกฎหมายเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องการรักษาพยาบาลของบุตรนั้นปกตินะคะ คนที่เป็นฝ่ายชายจะเป็นคนชอบจะเป็นคนที่เบิกสิทธิ์ของนั้นๆแต่หากฝ่ายหญิงนะคะหากฝ่ายหญิงมีความประสงค์ที่จะขอเป็นการเบิกแทนก็สามารถทำได้นะคะหลักฐานที่เราใช้ในการเบิกของค่ารักษาพยาบาลนะคะจะประกอบด้วย1สูติบัตรอันที่2ก็คือทะเบียนบ้านอันที่3ก็คือใบทะเบียนสมรสนะคะที่เอาสามารถมาติดต่อให้กับกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธดูได้นะคะ
อืม
ค่ะสำหรับฝ่ายหญิงที่มีความประสงค์นะคะที่จะขอให้ตัวเองเป็นผู้เบิกค่ารักษาพยาบาลบุตรอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลามากกว่าปกตินิดนึงเพราะต้องรอให้ทางกำลังพลของฝ่ายชายเป็นคนตอบยืนยันมาว่าเขายินดีที่จะให้ฝ่ายหญิงเป็นคนเบิกค่ารักษาพยาบาลค่ะอันนี้คือสิทธิข้อที่1ที่หัวหน้ามักจะเจอบ่อยๆนะคะส่วนสำหรับอีกสิทธิ์หนึ่งที่ตอนนี้ก็มา มาไม่แพ้สิทธิ์แรกเหมือนกันนะคะ ก็คือสิทธิ์ของการรับเงินช่วยเหลือในการสู้รบ หรือว่าเราเรียกกันว่าเงินพสรนะคะ ทีนี้เงินพสรนี้เราจะได้รับได้ยังไงบ้าง คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเงินพสรนะคะ ก็จะประกอบด้วย 1 คนที่เป็นนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวน แล้วก็ลูกจ้างประจำนะคะ คนที่2ก็คือบุคคลตามข้อ1ต้องไปทำงานอยู่ที่ พื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เป็นระยะเวลา6เดือน พื้นที่นั้นก็ประกอบด้วยกรมนภาค4ส่วนหน้านะคะ หรือว่าหน่วยทหารพรานเฉพาะกิจต่างๆนะคะ คนที่ได้รับพสรจะต้องได้รับไม่เกิน4ครั้งใน1อายุการทำงานนะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิพสรนะคะ ซึ่งกำลังพลท่านนั้นนะคะ ที่ไปบรรจุราชการยังพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในหน่วยงานไหนใดๆก็ตามนะคะ เมื่อมีคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ และก็คำสั่งพ้นปฏิบัติหน้าที่นะคะ ทางหน่วยที่เราไปบรรจุราชการนะคะ ก็จะทำตัวเรื่องมายังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะคะ ให้ทางโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธออกหนังสือรับรองสิทธิ์ให้ โดยผ่านไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเป็นผู้รับรองนะคะ เมื่อเราดำเนินการเสร็จเราก็จะส่งกลับไปให้ที่หน่วยช่วยราชการอีกครั้งนะคะ เพื่อที่หน่วยที่ไปช่วยราชการนั้นจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งไปให้กับกพทบ.เป็นคนตรวจสอบความถูกต้องในสิทธิ์ที่เราจะได้รับนะคะ หลังจากนั้นเมื่อกพทบ.ตรวจสอบสิทธิ์แล้วกำลังพลผู้นั้นได้รับสิทธิ์เงินพสรก็จะส่งมาให้ทางโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธตั้งเรื่องเพื่อขอรับเงินต่อไปนะคะ ซึ่งการที่จะได้รับเงินนั้นน่าจะมีใช้เวลาประมาณ2เดือนหลังจากที่มีคำสั่งได้รับพสรเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ทั้งสองสิทธิ์นี้นะคะ หากกำลังพลท่านไหนนะคะ ยังเข้าใจได้ไม่ชัดเจนหรือยังมีข้อสงสัยนะคะ ทางบก.โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธก็มีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องสองสิทธิ์นี้นะคะ สามารถไปติดต่อได้นะคะ สิทธิ์เรื่องที่1เกี่ยวกับเรื่องของการเบิกค่ารักษาของบุตรหรือว่าคู่สมรสบิดามารดานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้อยตรีหญิงชนิดปริยานาคฤทธิ์นะคะ ส่วนสิทธิ์ของเรื่องการขอรับเงินพสรนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่จ่าสิบเอกธนาอัตตะนะคะ เพื่อความไขข้อกระจ่างใจให้กับกำลังพลทุกท่านนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆข้าราชการทุกท่านนะคะ วันนี้ได้ความรู้ในเรื่องของสิทธิ์ของข้าราชการแบบเต็มเปี่ยมเลยจากหัวหน้าภูนั่นเองนะคะ วันนี้แพรก็ขอขอบคุณหัวหน้าภูมากๆเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
การมาแนะนำสิทธิประโยชน์ของข้าราชการของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะคะ ให้เราทราบแพรคิดว่าพี่ๆเขาสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีนะคะ ก็วันนี้ สำหรับโครงการเสียงดีมีสาระนะคะ จากกองอำนวยการนะคะ ในเรื่องสิทธิประโยชน์ของข้าราชการนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ